ถ้าผมมีอำนาจจริงๆนะ ผมบอมฮุนเซนแน่นอน บอมฮุนเซนแน่นอนมันถึงจะ save ชีวิตทหารกับประชาชนได้ ถ้าไม่จัดการตรงนั้นมันไม่จบแล้วครับถ้ารบต้องโหดนะครับรบต้องโหด ยุทธการนี้ฮุนเซนแพ้ราบคาบหวังจะให้ลูกชายเป็นวีรบุรุษหวังจะได้ดินแดนคืนที่จริงไอ้สิบเอ็ดจุดเนี่ยเขมรมันมาลุกเราอยู่ตั้งนานจนมาตั้งบ้านเรือนตั้งกองทหารตั้งกองพลกองพันแล้วนะแต่ไอ้จังหวะวันที่เท่าไหร่ยี่สิบแปดเนี่ยเราตีคืนกลับคืนมาได้บานทุ่งเลยมีจุดเดียวอะตรงปราสาทตาควายอะ <coughs> จุดนั้นมันเสียเปรียบไงแต่ถ้ายึดนะเป็นจุดรับกระสุนเลยเพราะแม่นอยู่ที่เนินที่สูงกว่า เราก็ถอยมาคุมเชิงเนินที่จะสู้กับไอ้ตรงเนินนั้นได้นะครับ ไม่รู้ถ้ามึงไปยึดปราสาทตาควายเป็นที่ตั้งลังปืนกลนะผมบอมพรึบเข้าไปนะครับแล้วก็เจรจาบอกกับสังคมโลกว่าทิ้งระเบิดมันพลาดจะไปแม่นแบบเดินไปเขกหัวได้ยังไงเล่านะครับมาเนี่ย ไม่รู้ถ้าเป็นผมนะผมเอาเครื่องบินเนี่ยบอมปราสาทตาควายให้เป็นปราสาทปูนไปแล้วนะครับเดี๋ยวกูสร้างใหม่นะครับ มันก็บังคับนี่มันเรียกประชาชนพลเรือนมันกลับไป แล้วบังคับให้เป็นทหารบังคับให้เป็นทหาร ฝึกก็ไม่ได้ฝึกอะไรนะครับจับปืนยิงปืนยังไม่เป็นเลยนะมาเนี่ยมันก็เอาออกมาลบแล้วใครที่เป็นทหารเนี่ย มึงอย่าไปเสียใจถ้ามันบังคับนะ มึงอยู่หน้าแนวนะ มึงถอดเครื่องแบบฝังดินไปเลยนะครับและแอบเอาปืนมาขายประเทศไทยนะแล้วกลับมาทำงานอย่างเก่าเออไอ้เหี้ยต้องดัดหลังมันอย่างนี้แหละนะ แจกปืนมาเนี่ยนะเออ แจกปืนอาก้าขายเถื่อนในประเทศไทยก็ได้เป็นหมื่นแล้วนะเว้ยเออ มันแจกเนี่ย โอ้โหตอนเนี้ยนะเตียบันเตียบัน เตียเซฮาจะยึดอำนาจฮุนเซนเนี่ย กำลังมันสู้ไอ้ไอ้ บี เอส คิว มันไม่ได้สิ ตอนนี้เราทำอยู่ครับเรื่องทุ่นระเบิดเนี่ยเราใช้รถรถแทรกเตอร์เนี่ยเกรดไปเลย มันฝังไม่ลึกแล้วครับมันต้องฝังให้เราเหยียบถ้าลึกแล้วมันเหยียบไม่แตกนะครับ เหยียบไม่แตกนะฮะ แต่มันมีผมไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเขมรแม่นฉลาดนะครับ เวลาฝังเนี่ย สามารถฝังลึกได้นะครับฝังลึกได้เหยียบได้แต่ว่ามันจะไม่รุนแรงเท่าฝังตื้นๆเหยียบแล้วมันจะส่งแรงกระแทกมาที่ ที่เท้าข้อเท้าให้ขาดนะครับถ้าเราฝังฝังลึกได้แต่ว่ามันก็พอมันระเบิดมันในโพสต์พึบเข้ามาเนี่ยมันมันติดดินเขาก็จะฝังกันตื้นๆนะครับ กลบพอฝนตกทีเดียวแม่งดูไม่รู้แล้วนะครับ แล้วเวลาฝังเนี่ยกับหญ้าเนี่ยบางคนก็บอกเฮ้ยรอดูอยู่ตรงมีรอยขุดตรงไหนหญ้าตายมันดูไม่รู้แล้วครับในป่าเนี่ยนะครับ แต่ถ้าใครทำยังไงไม่รู้นะครับผู้บังคับบัญชาจะสั่งไงไม่รู้แต่ถ้าผมต้องอยู่แนวชายแดนแบบน้อง กูเอาสุ่มอ่าเอาฉมวกปลาสองอันแทงแทงดูนะครับแทงตรงไหนปลอดภัยแล้วผมก็ก้าวไป นะครับวันหนึ่งนายให้เดินลาดตระเวนจากนี่ไปห้ากิโลมันก็เดินแค่ร้อยเมตรอ่ะ เดินแค่ร้อยเมตรก็เดินกลับย้อนทางเดิมอย่างเงี้ยปลอดภัย นะครับ แล้วก็ใช้โดรนไปใช้โดรนดู ถ้ามันบุกมาก็ ต้องแอบยิงละมั้งไอ้พวกเหี้ยเนี่ยนะครับเอาที่เก็บเสียงแอบยิงเนาะมาเนี่ย กวนตีนอยู่เรื่อย มันพื้นที่มันเอารถขึ้นไม่ได้ไงบางพื้นที่มันเอารถขึ้นไม่ได้ลูก เอาคาดยาวๆติดล้อบางคนก็บอกใช้รถมอเตอร์ไซค์ยังไม่ได้เลยตัวจะเดินขึ้นไปก็เหนื่อยแล้วนะฮะ ถ้าเป็นพื้นที่ราบๆมันก็เราก็ไม่ใช้นั่นแหละครับ ทำไมทหารแนวหน้า เงินเดือนแค่หกพันไม่ใช่เงินเดือนหกพันนะบ้านเราทหารเกณฑ์เนี่ย น่าจะประมาณหมื่นกว่าบาทหมื่นห้าร้อยนะทหารเกณฑ์พลทหารเกณฑ์นะ เขาหักค่าจัดเลี้ยงไปป่ะ ค่าอาหารน่ะ นะครับ มันก็จะเหลือประมาณนั้นครับ หกพัน เจ็ดพัน ค่าจัดเลี้ยงโรงเลี้ยงโรงเลี้ยงนะครับ แต่ผมว่าไม่น่าไปหักมันนะ ไอ้หาไปเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยมันก็น่าจะเลี้ยงอาหารเขาสามมื้อนะ ก็เกณฑ์เขาไปเป็นนี่นะครับเกณฑ์เขาไปเป็นเนี่ย ถ้าเป็นผมผมไม่หักครับก็ วางงบประมาณให้ทหารเขาเลยแล้วก็ตั้งเงินเดือนให้เขาไปให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้เมียเขาหมื่นห้าร้อย ส่วนใครที่ไปจ้างเขาซักผ้านั้นเรื่องมึงเสือกขี้เกียจนะ ไม่รู้นะครับแต่ผมว่าเงินเดือนน่าจะประมาณหมื่นห้าร้อยนะหมื่นห้าร้อยนะครับพลทหารบ้านเราเนี่ยนะครับ เงินเดือนเท่ากับทหารเขมรยศประมาณพันเอกอะนะครับยศประมาณพันเอกนะครับพลทหารบ้านเรานะครับ แต่ว่าอย่าไปหักค่าโรงเลี้ยงเลยนะมาเนี่ยนะครับ จัดเลี้ยงเข้าไปเลยเราไปเกณฑ์เข้ามาเนี่ยนะครับแล้วก็ผมบอกแล้ว มีน้องทหารเข้ามาโพสต์เนี่ย ระหว่างที่ปะทะกันตอนนี้ปลดแล้ว หมดแล้วหมดวาระปลดประจำการกลับบ้านเด็กมันไม่มีเงินกลับบ้าน เด็กไม่มีเงินกลับบ้าน ผมเรียนไปตั้งแต่วันที่จะก่อนปะทะแล้ว นะครับ กำลังเนี่ยเซ็ตเลยกำลังณเวลานั้นเนี่ย ใครประจำอยู่ชายแดนที่ต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายจริงๆเนี่ยนะครับ ให้แม่นไปเลยคนละหมื่น เก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อน นะครับ จะเอาเงินบริจาคก็ได้นะครับให้ทุกคนเลยนะครับ คนละหมื่น ท่านคิดว่าวางกำลังเป็นแสนคนหมื่นคนไม่ใช่ละครับวางเท่าไหร่ผมไม่บอกเดี๋ยวเขมรมันรู้นะแต่แจกไปเลยคนละหมื่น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 ไปครับแจกไปเลยเด็กมัน ผมใช้วิธีอย่างนี้ครับกำลัง ที่ไปกับผมเนี่ยผมไม่ค่อยมีเงินนะครับ จำได้ไหมผมแจกคนละหกพัน เก็บไว้ส่วนตัวเว้ยไอ้น้องเอาไว้ให้ลูกให้เมียกิน เดี๋ยวมึงไปกับกูไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมึงหนึ่งชีวิตกูหนึ่งชีวิต ถามว่าเอาเงินจากไหนมาเป็นผู้บังคับบัญชาก็ต้องเสียสละ นะครับ เป็นผู้บังคับบัญชาก็ต้องเสียสละนะครับ ทหารเขากำลังเยอะไงนะครับ ตชดอยู่เขาตั้งแต่ก่อนปะทะสุดท้ายโดนหักเบี้ยเลี้ยง เอผมไม่รู้รายละเอียดนะ ไม่มีใครกล้า ไม่มีใครกล้าหักเบี้ยเลี้ยงน้องแล้วครับถ้าใครหักเบี้ยเลี้ยงผู้บังคับบัญชาหักหัวคิวเบี้ยเลี้ยงก็บอกมา ผมจะได้เอาออกมาตีแผ่ให้นะครับ ไอ้ผู้บังคับบัญชาที่หน้าด้านเนี่ย หักเบี้ยเลี้ยงลูกน้องเนี่ยก็มีจริงๆ เช่นตอนสถานการณ์โควิด นะครับทางราชการเขาจัดเบี้ยเลี้ยงให้สำหรับผู้ปฏิบัติงานช่วยเหลือในสถานการณ์โควิด มันก็มาหัก ไอ้ผู้บังคับบัญชาอย่างเงี้ย ท่านแจ้งมาที่ผมเลยนะครับแจ้งมาที่ผมเลยเป็นหน้าที่และอำนาจผมโดยตรงที่จะดำเนินการทางวินัย และคดีอาญานะครับ อ่าผมประเมินสถานการณ์นะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณแนวชายแดนนะครับผมเชื่อว่าในช่วงในช่วงนี้นะครับช่วงที่ฮุนเซนเนี่ยยังขาด เสบียงอาวุธกระสุนอะไรเข้ามาที่จะต่อสู้กับเราเนี่ย นะฮะอาจจะยังไม่มีการปะทะนะครับ แล้วมันจะช้ำหนักไปอีกถ้าเกิดปะทะรอบสองเที่ยวนี้มันจะเจ็บจะตายเยอะกว่าเก่าเพราะว่าเราจะอัดเต็มที่ เราจะอัดเครื่องบินไปทิ้งระเบิดเต็มที่นะครับเต็มที่หนักกว่าเที่ยวก่อนอีกนะครับ เพราะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดการปะทะหรือสงครามอีกเนี่ย ถ้าส่วนตัวผมมองนะ ว่ามันเข็ดขยาดแต่เราประมาทฮุนเซนไม่ได้หนึ่งมันบ้าบ้าบอบอ มันบ้าบ้าบอบอนะครับมันไม่ได้คำนึงถึงชีวิตทหารความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นนะครับ ถ้ายาโรคประสาทมันขาดหรือมันไม่ยอมกินมันก็สั่งอีกครับและคำสั่งฮุนเซนนี่มันเด็ดขาดนะเบ็ดเสร็จ ก็ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทครับ เตรียมพร้อมที่จะอพยพ เตรียมพร้อมที่จะอพยพข้าวของอะไรจำเป็นนะครับใส่ถุงปุ๋ยเข้าไว้ นะครับมีอะไรก็เขียนไว้เลยถุงที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ทำไมท่านต้องเขียนถุงที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ถ้ามันมีความจำเป็นคนขึ้นท้ายรถเต็มก็เอาไปได้แค่เบอร์หนึ่งเขาเรียกหลักการเคลื่อนย้ายนะ เอาของจำเป็นนี่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับเขาเรียกทางราชการเขาเรียกว่าต้องเคลื่อนย้ายด่วนนะครับเบอร์หนึ่ง นะครับ ถ้ายังมีเวลาที่มันว่างก็เอาเบอร์สองไป เบอร์สามไปเบอร์สี่ไปเบอร์ห้าไปอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็ต้องเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งอาจจะ ยารักษาโรคอะไรต่ออะไรแล้วแต่ท่านที่จำเป็นจะต้องใช้เอาไว้เบอร์หนึ่งก่อนใส่ถุงมัดเข้าไว้เลยไม่ใช่เขายิงตูมตูมตูมนะครับแล้วถึงจะเก็บไอ้นั่นไอ้นี่มันไม่มีเวลาไปคิดแล้วครับเก็บสำรองเข้าไว้เลย